สวัสดีครับเพื่อนๆครับคนไหนที่ไม่เคยเห็นการมุงหลังคาของทีมงานผู้ใหญ่วันนี้ผมเปิดเผยเลยครับ ทางทีมงานผู้ใหญ่เห็นไหมเราไว้ดูนะ ไม่ว่าจะเป็นแปรนี่ เราก็ใช้ไม้ชิ้นใหญ่นะทำแปรเนี่ย นะครับกระเบื้องนี้เป็นกระเบื้องเกรด A อยู่แล้วครับ แปรไอ้ส่วนขวางนี่ก็เรียกอะไรนะแปรใช่ปะ ส่วนมาแบบนี้คือ จันทันครับท่านผู้ชมโอ้โหคติพลาดเลย จันทันเห็นไหมผู้ใหญ่ก็ใช้ไม้แผ่นใหญ่นะ
ไม่
ก็ขนาดรอดได้นะจันทันนะ ขนาดรอดได้แล้วแปรก็โอ้โหไม้หน้าสามใช่ปะ หน้าสามปะ
หน้าสาม
หน้าสามนะท่านผู้ชม นะครับแล้วก็เห็นไหมฮะฝ้าเพดานคือ เหลาทั้งหน้าด้านหน้าด้านหลังนะท่านผู้ชม นะไม่ <laughs> นะเหลาหน้าเหลาหลัง นี่ให้ดูครับเราเปิดเผยหมดครับการทำงานของทีมงานครับไม่ห่วงวิชา ถือว่าลอกเลียนแบบกันยากฮะ อ่ะ นี่วิธีการมุงหลังคาของทางทีมงาน ซุ้มบันไดนี้ยื่นออกมาประมาณ3 เมตรนะครับ3 เมตร แต่หลังคานี่กว้างถึง4 เมตรนะกว้างเฉพาะช่วงหลังคากว้าง4 เมตร หลังนี้ก็คือบ้านทรงปัญญามีสันตะเข้ด้วยผมให้ดูปลีกย่อยนะให้ดูน้องช่างก็ มุงหลังคา มุงกันยังไงมุงยากไหม คนไหนคิดจะซื้อบ้านน็อคดาวน์อย่าลืมผู้ใหญ่นิตยานะครับ นะเห็นไหม นี่การมุงหลังคานี่คือ จะเห็นว่ากระเบื้องเนี่ย ก็จะให้ชิดกับ
อุ้ย นั่นนะ พี่เปลี่ยนเลย
เรียบร้อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็มีพลาดบ้างทำธรรมดา เดี๋ยวไว้ตัดวันหลังตัดขอบ
เปลี่ยน แล้วไอ้ตัวมีสายไปไหนวะ
นี่กระเบื้องอะไรอ่ะ
ไม่อะไม่หนึ่ง
ช้างว่ะ
ช้างครับ
ช้างฮะเราใช้เกรด A ครับเพื่อนๆดูแล้วเราใช้เกรด A
SCG
SCG นะครับเกรด A แล้วก็มีราคาด้วยครับเกรด A มีราคาด้วยเพื่อลูกค้าจริงๆครับ
หนา 5.5 มิลลิเมตร
อันนี้คือช่างประจำตำแหน่งหลังนี้ของใครอ่ะ เนี่ยนี่คนนี้ทำบ้านดีมากครับท่านผู้ชมก็จะเห็นเวลาผมไปรีวิวก็จะเจอ
โอ้ใครนมเป็นมุกไปนอน
ไม่เคยถามชื่อเลยนะฮะแต่จำหน้าได้ฮะเห็นหน้า เดินสวนหรือว่าขับรถผ่านนะเห็นหน้า ตักได้ <laughs> วันนี้ให้น้องก็ดูฮะมุงกระเบื้องครับแบบมืออาชีพแล้วเพื่อนๆสังเกตไหมฮะที่ขอบกระเบื้องตั้งแต่ชายคาบ้านอ่ะซึ่งน้องก็แบบให้ชิดจริงๆเลยนะโอ้โหนี่ถือว่าลงล็อกเลยนะแล้วเกิดว่าขึ้นมานิดนึงเนี่ย ก็ไม่ได้ฮะมุงไม่เข้าร่องของเขาอ่ะ ก็คือพอน้ำลงมาจากขอบก็จะลงบนนี้เลยครับไม่มีกระเด็นเลยครับไหลต่อเนื่องเลยครับ หลังคานี้เอียงเท่าไหร่ได้ เนี่ยของเรานะจากสันตะเข้ลงล่างนะความเอียงลาดชันอ่ะ
65
65เหรอและไอ้ตรงเนี้ย
ตรงนี้ ไม่ได้กะเลยนะจำไม่ได้
จำไม่ได้อ่ะ จริงๆก็จำได้นะท่านผู้ชมแต่ว่าก็มุกเขาเรียกว่ามุกอ่ะไม่อยากให้ลูกค้ารู้ <laughs> ดูเพื่อความบันเทิงดูว่าเขาทำดีครับอย่าไปรู้ข้อมูลลึกนะเดี๋ยวรู้ความลับหมด <laughs> ก็ กันไว้ก่อนครับกันไว้ก่อน กลัวมากฮะวันก่อนกิติตอนที่เปิด channel ใหม่ๆฮะไปขอถ่ายก็ที่ปราจีนบุรีครับมีอยู่ร้านหนึ่งฮะผมบอกขอถ่ายลง YouTube ให้โฆษณาให้รู้ไหมเขาว่าไงท่านผู้ชม เขาบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับเพราะอะไรฮะถึงไม่ได้ เขาบอกว่าเดี๋ยวเป็นลิขสิทธิ์ <laughs> ลิขสิทธิ์ โอ้โห อันนั้นไม่ว่ากันนะลิขสิทธิ์ก็ลิขสิทธิ์ครับ โอเคครับความกว้างตรงนี้อยู่ที่ประมาณ1 2 3 4 เมตรเราใช้กระเบื้องไป1 2 3 4 5 6ประมาณ7แผ่นครับแต่ว่าแผ่นสุดท้ายน่าจะโดนตัดนะครับท่านผู้ชม
สอง
ถือว่าลงพอดี เราก็จะใส่ตัวกันที่นกเข้าไปด้วยครับเราจะยิงตัวนั้นก่อน นะครับยิงตัวนั้นก่อน ก็รับประกันว่าไม่รั่วแน่นอนครับ เพราะว่าไอ้ตัวลูกน็อตนี้ก็จะมียาง รองหัวลูกน็อตอยู่
สว่านตัวนี้เพราะเอ้โจ ใช้คนเดียวสองตัวนะ
อาจจะคลิปสั้นๆหรือคลิปอาจจะดูแล้วน่าเบื่อก็ไม่เป็นไรครับ
สองนะ สองเหรอ
อย่าลืมนะครับคนไหนที่คิดจะสร้างบ้านหรือว่าซื้อบ้านก็อย่าลืมผู้ใหญ่นิตยานะครับอยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ผู้ใหญ่นิตยานี่ถือว่าเป็นคนภาคเหนือนะครับแต่อยู่ตอนล่าง นิดนึงนะนี่ฮะเขาสวมหัว จะเข้าร่องพอดีนะแล้วหัวเบื้องชายคาฝั่งโน้นนะฮะของหลังคากับตัว ที่ยื่นออกมาเนี่ยมันจะลงกันพอดีเลยครับท่านผู้ชมความห่างเนี่ยไม่มี เป๊ะเป๊ะเป๊ะนะ
ไม่นอนเนี่ยนะ
นี่ฮะอาจจะเป็นคลิปที่ดูแล้วน่าเบื่อก็อย่าว่านะครับผมก็อยากจะให้ดูทุกมุมทุกช็อต อันนี้ทีมงานส่งกระเบื้องนี่รับกระเบื้องฮะ นี่ถือว่าดีจังเลยนะฮะไม่ต้องใช้นั่งร้านนะ
มาช่วยยกบาหน่อย นั่งน่ารัก บาติด
หลังคานี้ถ้าเรามุงมาแบบนี้ไม่ดีนะใช่ปะ มุงมาไม่ได้ใช่ไหม มันจะ ทำมายากขึ้นใช่ไหม แต่ว่าโครงนี้เราทำมาจากบ้านนะ
ทำมาจากบ้าน
เดี๋ยวก็มาทำที่นี่เลยจบ
สอง
เอาแผ่นอีกแผ่นนึงก่อนแผ่นใหม่
เอาใหม่มาแผ่นนึงเยอะไอ้โบ้ใหม่แผ่นนึง
เฮ้ยไม่ใช่แผ่นตัดแผ่นใหม่
แต่ระเบียงนู้นเราทำมาจากบ้านเลยใช่ไหมมุงหลังคาเราแยกมาเลยแบบว่าแยกเป็นชิ้นไม่ใช่แยกเป็นชิ้นคือ
ของใคร
ค้ำยันไว้ใช่ไหม อ๋อเพราะมันยาวเนาะ มันจะไปเสียเวลาถ้ามาทำที่นี่
โอ้นานเลย
แผ่นใหม่นะ
ผมทำแบบถอดมาอย่างเดียว
ตัวกันนกนี่ก็เรียกว่าอะไรสูตรของช่างเขาเรียกอะไร
เรียกกันนกเนี่ยครับ
กันนกอะนะ
แล้วแต่ช่างเนี่ยบางช่างก็
อ๋อ กันหนูได้ไหม
ได้หนูเข้าไม่ได้
นะ แล้วลูกหนูนี่ไม่ได้แน่
หนูเข้าไม่ได้งูเหลือมเข้าเป็นขดรอแล้ว
<laughs> โอ้นี่เหยียบได้เลยนะความคงทนของกระเบื้องตราช้างเนี่ย
หนาครับ
ยกเกรดให้ฮะ
5.5 มิลเนี่ย
อย่าไปนั่งขอบอย่างเดียวเหมือนเมื่อกี้พลาด <laughs> เพราะว่ายังมุงไม่เสร็จ <laughs> อันนั้นพลาดไม่รักน้ำหนักขนาดนั้นไม่ได้ การเทคนิคการเหยียบนะท่านผู้ชมดูเทคนิคการเหยียบกระเบื้องนะนี่ เหยียบไม่เป็นก็พลาด
เอาไปด้วยเนี่ยไม่ใช้แล้ว
ของมาเลย
ดูวิธีการเหยียบนะเดี๋ยวการเหยียบ
เนี่ยเอาไปด้วยดิ
คลิปนี้ยาวแล้วฮะท่านผู้ชมยาวแล้ว
สอง สองก่อนเฮ้ยไม่ใช่อันนี้มันแผ่นตัดอะแผ่นสุดท้ายสองยังไม่เต็มเลย
ฮะ
สอง
คิวท้าเต่าหมดทุกต้นยัง หมดแล้วนะ
เฮ้ยพี่แจมส่งให้ด้วยนะ เพจเดิน
ฮะ
ส่งให้ด้วย
ไอตัวคือ ตัวขวางจัน
ขึ้นได้ไหมนะ
ตัวขวางใช่ปะ ไอตัวนั้นอยู่ล่างสุดอะนั่นก็เรียกว่าคือใช่ปะ นู่นริมนู่นริมนู่นริมกวางนู้นไอ้นี่แปรไอ้นี่จันทันแล้วไอ้คือตัวนู้นใช่ปะ
พุกนะ
ใช่ปะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้เป็นพุกใช้พุกเอา
อ๋อ อันนั้นเสริมเข้าไป
ครับ
เพื่อนๆก็ไม่ต้องเป็นใส่ใจต้องรู้ทุกอย่างให้ดูวิธีการทำของเขาแค่นั้นเอง อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ
สองสองอีกแผ่นนึง
เอาอีกแผ่น3อีก5
อันนี้ก็แผ่นตัด
มันยังไม่เต็มเลย
วิวมันดีนะนั่งตากแดด
นั่งซะละ
แล้วบนแปรนู่นเดี๋ยวเรายิงลูกน็อตอีกไหม ใส่ลูกน็อตมา ใส่ปะ ใส่อีก
ใส่ครับ
ก็ใส่เพื่อความคงทนนะครับท่านผู้ชมกิติพยายามถามช่างอ่ะ บางทีก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับไม่ได้รู้ทุกเรื่อง
ตัด เย็นอะไรแล้วขนาดนี้ ครอบมาอย่างนี้พี่
ครอบมาอย่างว่าโบก เย้ครอบข้างมายังเว้ย ครอบข้างมายัง บนหน่อย พันนี้เก็บได้เลยนะพัน
โอเคครับเดี๋ยวดูคลิปต่อไปเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะฮะดู ถือว่าน้องก็มุงหลังคาเสร็จแล้ว